สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาฉีดพ่นโรงเรือนครับ ผมมาฉีดพ่นโรงเรือนผมเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งในช่วงเนี้ย ลมหนาวโรคที่มากับลมเราก็ไม่รู้ว่าโรคอะไรบ้าง เราควรฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ แต่ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนผมก็ฉีดพ่นครับอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เป็นอัลตราซาวด์นะครับผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อในด้านฟาร์ม ในด้านการปศุสัตว์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่เนื้อ ไก่ชน ไก่ไข่ฟาร์มสุกร ฟาร์มวัว สามารถฉีดพ่นนะครับ ออกฤทธิ์ไม่กัดกร่อนต่ออุปกรณ์การเลี้ยงนะครับ สามารถฆ่าเชื้อไข้หวัดนกฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่มากับลมหรือมากับสิ่งของที่เราเข้าโรงเรือนนะครับผม อัตราส่วนการใช้นะครับ ผมว่าใช้เนี่ยถังน้ำ20 ลิตร ใส่ประมาณ มันฝาวิตามินผมเนี่ยประมาณ7มันมี 75 ml เนี่ยผมจะใส่ 100 ml เนี่ยฉีดพ่นทีละครั้ง หรือถ้าใครฟาร์มเล็กก็ใช้ครึ่งหนึ่งก็ใช้อันนี้ครึ่งฝาก็ได้ หรือมีที่ตวงก็ตวงเอา50 ml แต่ก่อนฉีดพ่นเนี่ยเราแนะนำให้เรานำอาหารที่รางอาหารออกก่อน แล้วก็นำน้ำออกก่อนเดี๋ยวผมไปดูวิธี การฉีดของผมนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปนำอาหารออกกันก่อนครับไปครับ ต่อไปก็เป็นการตวงยาผมนะครับ ตวงยาพ่นฆ่าเชื้อผมนะครับ ของผมจะใช้แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นถัง 20 ลิตร แต่อันนี้จะเป็นขวด 1 ลิตร ที่มีจำหน่ายในตะกร้าผมก็จะเป็นขวด 1 ลิตร แต่ใครสนใจแบบผมเนี่ย ถัง 20 ลิตร ใช้ทีเดียวเลย ผมใช้มานานยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่คือผมสั่งมาที่ถัง 20 ลิตรนะครับ แต่นี่คือแบ่งปันสำหรับคน ที่ว่างบน้อยหรือ ใช้ไม่เยอะก็ขวดนี้ครับ ราคาตอนนี้ก็ในตะกร้ามีส่วนลดอยู่ครับ การผสมก็ไม่ยากครับ นี่ครับของผม ผมจะใส่ประมาณ 100 ml เลย ฆ่าเชื้ออาทิตย์ละครั้ง ตัวยาจะเป็นน้ำสีแดงๆ นี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ 75 ml นะครับ นี่ครับ เทลงไป แล้วก็ใส่ 25 ml นี่ครับ ไม่ยากครับ ของผมจะเป็นถังที่สามารถคนได้ครับ นี่ครับ กดปุ่ม เราไม่ต้องเขย่าครับ มีปุ่มคนอยู่ ถังนี้ก็ใครก็ไปหาซื้อเอานะครับยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ ราคาเท่าไหร่ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีฉีดพ่นกันครับ ไป วิธีฉีดพ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่คลิปที่พี่ได้เห็นกัน ใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หรือสนใจแบบ 20 ลิตร ก็สามารถทักข้อความมาสอบถามกันได้ ป้องกันก่อนจะรักษานะครับ ถ้าโรคลงเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้ทั้งโรงเรือนเลยนะครับ โอเคครับ สนใจก็กดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามกันได้ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สามารถทักมาสอบถามเราได้ครับ โอเคครับ